ขัดผนังขัดฝ้าไม่เลอะฝุ่นครับ จบงานไวสะอาดปลอดภัย มือโปรก็ใช้มือใหม่ก็รอดนะครับ ครบเซ็ตพร้อมใช้งานครับ พร้อมถุงเก็บฝุ่น ไฟ LED และกระดาษทราย 6 แผ่นครับ งานผนังจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ที่ท่านเห็นด้านหลังผมนี่ก็คือเครื่องขัดฝ้าขัดผนังพร้อมดูดฝุ่นและก็ไฟ LED ในตัว ผู้ช่วยงานช่างที่ครบจบในเครื่องเดียวครับท่านครับ ด้ามจับยาวสุด 2 เมตร ขัดได้สูงโดยไม่ต้องง้อบันไดนะครับทำงานง่ายแม้ในที่มืด ด้วยไฟ LED ส่องสว่างในตัวนะครับ ดูดฝุ่นในตัวครับ พร้อมถุงเก็บฝุ่นแบบสะพายหลัง สายยาวถึง 1.5 เมตร สะดวกคล่องตัว ปรับความเร็วได้ถึง 6 ระดับด้วยสวิตช์ควบคุมนะครับ มอเตอร์ส่งพลังกำลังไฟ 1,250 วัตต์ และกระแสไฟ 220 โวลต์ครับ มาพร้อมกับกระดาษทรายขนาด 22 เซนติเมตรเบอร์ 180 นะครับจำนวน 6 แผ่นนะครับ แล้วก็แปรงถ่านสำรองอีก 1 คู่นะครับ ครบเซ็ตพร้อมใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานรีโนเวทบ้าน ปรับปรุงฝ้าผนัง เรียบเนียนมืออาชีพจบไว ไม่เลอะฝุ่นครับ คุ้มค่าใช้ง่ายพกพาสะดวกใช้ได้ทั้งมือใหม่ และช่างมือโปร รีบเลยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดครับท่านครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว